เชื่อว่า Kia ev5 น่าจะเป็นรถ SUV ที่หลายคนใฝ่ฝันนะครับ ด้วยการออกแบบที่ล้ำสมัยใช้ปรัชญาการออกแบบแบบ Bold of Nature อีกทั้งฟังก์ชันการใช้งานที่ยืดหยุ่น และราคาจับต้องได้ โดย Kia ev5 มี สี่ เกรดด้วยกัน คือรุ่น Light ราคา หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Air ราคา หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Earth Long Range ราคา หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น Earth Exclusive All Wheel Drive ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นที่อยู่กับเราในวันนี้ก็คือรุ่น Earth Exclusive All Wheel Drive ที่ออปชันจัดเต็มที่สุดนั่นเองครับ เริ่มเดินดูจากด้านหน้า ดีไซน์ด้านหน้าโดดเด่นด้วย Star Map Daytime Running Light ที่เขาใช้คำว่า Star Map เพราะมันเป็นรูปแผนที่ดวงดาวนั่นเองครับ ไฟหน้า แอล อี ดี แบบ Multi Reflection สาม จุด ทำงานอัตโนมัติ กระจังหน้าใช้ Mood Tone Bold of Nature ทำให้รถดูบึกบึน มั่นคง ตกแต่งแผงกันชนด้านล่างด้วยงานสีเงินเมทัลลิก และเก็บงานใต้ท้องรถเนี้ยบตามสไตล์ของ Kia ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ มีเลนเซ็นเซอร์ ด้านหน้ามีช่องเก็บของนะครับ เหมาะสำหรับการเก็บสายชาร์จอย่างมาก และมีช่องสำหรับจ่ายของเหลวต่างๆ อย่างน้ำมันเบรก น้ำยาหล่อเย็น ซึ่งเก็บงานเรียบร้อยดีครับ เส้นสายด้านข้างดูล้ำสมัย เหลี่ยมสันที่เขาออกแบบมาสอดคล้องไปตามหลักแอโรไดนามิก ซึ่งเป็นรถในไม่กี่คันที่สามารถมองเห็นไฟหน้าและไฟท้ายจากด้านข้างได้ เป็นรุ่นย่อยรุ่นเดียวที่มีวัสดุตกแต่งซุ้มล้อและกาบด้านข้างสีดำเงานะครับ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว ปรับและพับด้วยไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าเลื่อนขึ้นลงอัตโนมัติทุกตำแหน่ง พร้อมระบบป้องกันการหนีบ มี Blind Spot และแจ้งเตือนจุดบอดบนหน้าจอ มือจับประตูซ่อนไปกับแผงประตูทั้งสี่บาน หากเราพกกุญแจแล้วเดินเข้าไปใกล้ ตัวรถจะปลดล็อกอัตโนมัตินะครับ แถมมีฟังก์ชันถ้าเราเดินออกมาจากตัวรถสักพักหนึ่ง ตัวรถจะล็อกเองด้วยครับ มีล้อขนาด สองสองห้าทับหกสิบ อาร์ สิบเก้า เป็นล้ออลลอย ลวดลายจะต่างจากรุ่น สิบแปด นิ้ว คือจะได้เป็นสี่เหลี่ยม ขณะที่รุ่น สิบแปด นิ้ว จะได้ลายเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ มีชุดอุปกรณ์ซ่อมยางฉุกเฉิน มีการตกแต่งแนวชายกันชนด้านข้างด้วยงานสีเงินเมทัลลิกแบบเดียวกับด้านหน้า ด้านบนมีแหลกหลังคา และให้สลูปแบบพาโนรามิกบริเวณด้านหน้าและหลัง แบ่งเป็นสองช่วง ซึ่งจะง่ายต่อการรักษาและใช้งานนะครับ ด้านท้าย ไฟท้าย แอล อี ดี Star Map เช่นกัน มีสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่สาม ฝาท้ายไฟฟ้าแบบ Smart Tailgate เปิดอัตโนมัติ เพียงไปยืนใกล้ๆ หลังรถล็อกไปสักพักหนึ่งนะครับ เปิดออกมาเจอแผงสัมภาระแบบ pop-up สามารถทำเป็นโต๊ะตั้งขึ้นมาได้ มีแผงปิดสัมภาระอเนกประสงค์แบบปรับตั้งได้นะครับ ตัวรถยังมีสายต่อพ่วง Vehicle to Load และสายชาร์จ เอ ซี สำหรับเสียบปลั๊กชาร์จด้วยครับ และห้องสัมภาระท้ายยังมีช่องเสียบปลั๊กไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โวลต์ สิบห้า แอมป์ไว้ให้ด้วยนะครับ ภายในเป็นเบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์ คุมโทนครอบครัวที่แสนอบอุ่น ตำแหน่งผู้ขับปรับด้วยไฟฟ้า พร้อมฟังก์ชันนวดหลัง และระบบจดจำตำแหน่งเบาะนั่งผู้ขับ เบาะนั่งผู้โดยสารด้านหน้า ปรับด้วยไฟฟ้า มีระบบระบายอากาศและทำความอุ่นเบาะนั่งคู่หน้า พร้อมรองน่องให้ แม้จะเป็นตำแหน่งผู้ขับก็ตามนะครับ จอเป็นแบบหน้าปัด Digital Supervision จอแสดงผล แอล ซี ดี ที เอฟ ที ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว วางเรียงหลังพวงมาลัยลากยาวมา รวมกับจอตรงกลาง ทำให้มีพื้นที่รวมขนาด ยี่สิบเก้าจุดหก นิ้ว รองรับบลูทูธ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย อีกทั้งยังสามารถใช้งานผ่านระบบสั่งการด้วยเสียงได้ ลำโพงเฉพาะรุ่น Earth Exclusive All Wheel Drive จะได้เป็น Harman Kardon รอบคัน สิบ จุดนะครับ ยู เอส บี Charger ตำแหน่งด้านหน้าและด้านหลัง โดยแถวสองฝั่งซ้ายจะอยู่ตรงบริเวณข้างเบาะนั่งข้างคนขับนะครับ ส่วนข้างขวาจะอยู่หลังเบาะคนขับครับ รวมถึงให้ Wireless Charger มาด้วยนะครับ มีระบบแสดงข้อมูลการขับขี่บนกระจกหน้าหรือ เอช ยู ดี พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หุ้มหนังสังเคราะห์แบบสี่ก้าน สามารถปรับระดับได้สี่ทิศทางแบบแมนนวล สวิตช์เกียร์แบบ Column Type Shift by Wire พร้อม Paddle Shift ปรับการทำงานของ Regenerative Brake ตรงพวงมาลัย มีสวิตช์ควบคุมโหมดการขับขี่ มีระบบเบรกมือไฟฟ้า อี พี บี พร้อม Auto Brake Hold ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกอิสระ สอง โซน กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ แผงบังแดดคู่หน้าพร้อมกระจกแต่งหน้าและไฟส่องสว่างทั้งสองตำแหน่ง ในห้องโดยสารยังเสริมสร้างบรรยากาศด้วยไฟ Ambient Light ครับ ผู้โดยสารตอนหลังมีโต๊ะอเนกประสงค์แบบพับได้บริเวณหลังเบาะผู้โดยสาร และลิ้นชักอเนกประสงค์พร้อมฟังก์ชันปรับอุณหภูมิ ห้าถึงห้าสิบห้า องศาเซลเซียส สามารถทำความเย็นและให้ความร้อนได้ครับ พร้อมช่องระบบปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารแถวที่สอง สำหรับสเปคแบตเตอรี่และขุมพลัง ตัวรถกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ยาว สี่พันหกร้อยสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า มิลลิเมตร ฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร Overhang ด้านหน้า เก้าร้อยสิบ มิลลิเมตร Overhang ด้านหลัง เก้าร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ยกสูงจากพื้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ All Wheel Drive และพร้อมมีมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว วางหน้าและหลัง ทำให้ตัวรถหนักเกือบ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลกรัมนะครับ กำลังมอเตอร์รวม สามร้อยแปด แรงม้าต่อ สองร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ แรงบิดมอเตอร์สูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร และความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ใน หกจุดหนึ่ง วินาที สเปคแบตเตอรี่ครับ เป็นลิเธียมไอออน มีความจุแบตเตอรี่ แปดสิบแปดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาว รองรับการชาร์จ เอ ซี ด้วยหัวชาร์จ Type ทู และ ดี ซี ด้วยหัวชาร์จ ซี ซี เอส Type ทู ครับ โดยการชาร์จแบบ เอ ซี จะสามารถชาร์จได้ทั้งแบบ เจ็ด กิโลวัตต์ Single Phase และ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ Three Phase นะครับ ระยะเวลาในการชาร์จจาก สิบ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่าน เอ ซี อี วี เอส อี อยู่ที่ แปด ชั่วโมง สิบ นาที ขณะที่ ดี ซี สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ถือว่าตอนนี้ในไทย ถ้าได้สถานีชาร์จที่ปล่อยไฟแรงๆ เจ้าคันนี้จะชาร์จไวเป็นเบอร์ต้นๆในกลุ่ม เอส ยู วี บี อี วี เลยนะครับ ระยะเวลาในการชาร์จจาก สิบ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่าน ดี ซี Fast Charge อี วี เอส อี โดยทั่วไปจะอยู่ที่ สามสิบแปด นาทีครับ Range ตาม เอ็น อี ดี ซี อยู่ที่ หกร้อยยี่สิบ กิโลเมตร แปลงเป็น ดับเบิลยู แอล ที พี ตาม อินไซต์ อี วี ดอท คอม จะได้ สี่ร้อยแปดสิบแปดจุดหนึ่งแปด กิโลเมตรต่อชาร์จ หากค่าความคลาดเคลื่อนตาม Worst Case Scenario อีก แปดเปอร์เซ็นต์ จะเหลือ สี่ร้อยสี่สิบเก้าจุดหนึ่งสาม กิโลเมตร ตาม ดับเบิลยู แอล ที พี ครับ ทั้งนี้ขอหมายเหตุว่าการใช้งานจริงนั้นขึ้นอยู่กับนิสัยการขับขี่ สภาพจราจร อุณหภูมิของรถ น้ำหนักที่บรรทุก และปัจจัยอื่นๆอีกครับ ระบบความปลอดภัยของตัวรถนะครับ มีถุงลมนิรภัยคู่หน้า ด้านข้าง และม่านถุงลมนิรภัย รอบคัน มีระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี พร้อมระบบ Multi Collision Brake ขับขี่มั่นใจขึ้นด้วยระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว อี เอส ซี และควบคุมการทรงตัวขณะลากจูง ที เอส เอ สำหรับเอาไว้ลากเทรลเลอร์แคมปิ้งนะครับ ระบบแจ้งเตือนและหลีกเลี่ยงการชนขณะถอยหลัง ระบบช่วยการออกตัวบนทางลาดชัน หรือ เอช เอ ซี ก็มีมาให้ และควบคุมเบรกขณะลงทางลาดชัน ดี บี ซี เข็มขัดนิรภัยคู่หน้าแบบ สาม จุด อี แอล อาร์ ปรับระดับสูงต่ำได้ เข็มขัดนิรภัยแถวที่สองแบบ สาม จุด อี แอล อาร์ จุดยึดสำหรับติดตั้งเบาะนั่งสำหรับเด็ก ไอโซฟิก บนเบาะแถวที่สอง ที่สำคัญเลยคือให้สวิตช์ควบคุมระบบป้องกันเด็กเปิดประตูหลังแบบไฟฟ้ามาให้ด้วย ยังไม่พอยังมีระบบป้องกันการออกจากรถขณะมีรถวิ่งมาด้านข้าง แจ้งเตือนไม่ให้เปิดประตู ใครขับรถคนเดียว ไม่แน่ใจว่ามีคนนั่งหลังไหม ตัวรถก็มีระบบแจ้งเตือนผู้โดยสารด้านหลัง Rear Seat Alert มาให้เช่นกัน ตัวรถยังมีเซ็นเซอร์ช่วยเหลือในการเข้าจอดด้านหน้า ด้านข้าง และด้านหลัง หรือ Parking Distance Warning ทำงานพร้อมกับกล้องมองรอบทิศทางนะครับ นอกจากนี้ยังมี เอ ดี เอ เอส หรือระบบช่วยเหลือในการขับขี่มาให้ด้วย ทั้ง Smart Cruise Control with Stop and Go ระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่ในช่องจราจร ระบบป้องกันการชนด้านหน้า พร้อมตรวจจับรถยนต์ คนและจักรยาน ให้ดูหน้าตากุญแจ Smart Key ครับ สำหรับสีตัวถังมีให้เลือกด้วยกัน ห้า สีนะครับ ดังนี้ สีขาว Snow White Pearl Starry Night Black Shell Grey Iceberg Green Frost Blue ส่วนภายในจะมีด้วยกัน สาม เฉดสีครับ คือ Smoky Black Nougat Beige Marine Navy และหากเพื่อนๆสมาชิกสนใจ ผมจะแปะช่องทางเอาไว้ไปสอบถามได้ในใต้คอมเมนต์นะครับ ก่อนจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณ เกียร์เชียงใหม่ ที่ให้เราเข้ามาถ่ายทำในวันนี้ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับรถคันนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ